เพื่อนๆนะครับอย่าริอาจเปิดธุรกิจเด็ดขาดถ้าไม่อยากให้ร้านของคุณ โล่งขนาดนี้ <laughs> หมายถึงร้านอื่นนะไม่ใช่ร้านที่เรานั่งนะ <laughs> แต่ประเด็นคืออย่างนี้ทุกคน นี่ลูกศิษย์ของผมคนนี้ก็เป็นนักธุรกิจนะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาเปลี่ยนชีวิตโดยสิ่งที่ผมสอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องทำหมดทุกอย่าง
ใช่
โอ้ยนี่แปลว่าคุณทำธุรกิจไม่เป็นแปลว่าคุณ ใครที่มันทำธุรกิจแล้ว โตยากเพราะว่าเขาต้องไปยุ่งอยู่กับมันทุกอย่าง
ใช่
key คือคุณจะต้องทำให้ธุรกิจนั้นมัน run ด้วยตัวเองโดยไม่มีคุณคุณจะต้องไล่ตัวเองออกให้ได้เข้าใจคำนี้ป่ะไล่ตัวเองออกให้ได้ยกเว้นบางทีต้องมาดูเรื่อง
จริงค่ะ
marketing หน่อยนึง
อืมใช่
marketing จริงๆก็ทำให้มันเป็นระบบก็ได้ให้มันหาเงิน
ใช่
เมื่อไหร่ที่คุณทำการตลาดให้มันหาเงินให้มันทำเป็นอัตโนมัติได้นะมันเหมือนคุณเนี่ยเขียนเงินใช้เอง
อือฮึ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่า
จริง
เป็นยังไงตอนเขาทำธุรกิจรีสอร์ทแล้วอยู่ที่สระบุรีกับอะไร
ใช่ ที่สระบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเรียนคอร์สของอาจารย์
ชื่อว่าคอร์สเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน
เปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินเปลี่ยนธุรกิจของมิล่าเลย เปลี่ยนเพราะว่าเมื่อก่อนอะมิล่าก็อยู่หลังบ้านอยู่ก้นครัวเน้นทำอาหารเน้นคุมคนค่ะอาจารย์ตอนนั้นที่ทำรีสอร์ทแต่พออยู่ถูกจุดปุ๊บเอาตัวเองมาอยู่ให้ถูกจุดแค่นั้นละค่ะคือธุรกิจโตแบบพลิกเลย ทั้งสองธุรกิจ
ถูกจุดไปจุดไหนอ่ะ
ไปจุด marketing
เพราะว่ามีที่พี่สอนมีอะไรบ้างมีหมวก 3ใบ
ไปจุดการขาย หมวกสามใบ
หมวก 3ใบคืออะไรไม่ต้องไปรู้เพราะคนส่วนใหญ่ใส่ทั้ง 3หมวก
ดีมาก หมวกสามใบเลยบอกเลยดีมาก
ทำงานหมวกละ8ชั่วโมงไง8 ชั่วโมงก็24ชั่วโมงพอดีคือ่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่จะอยู่ในแกปจะอยู่ในกับดักอันนี้คือทำแม่งหมดทุกอย่าง
จริง ใช่ค่ะ ใช จริง
ลูกน้องเก่งสู้กูไม่ได้กูทำแม่งหมดนะ
เอออันนี้จริงเลยอาจารย์
ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนมีล่าก็เป็นแบบนั้นแทบจะคลานเข้าบ้านเลยแต่ธุรกิจไม่โต
ใช่
ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านหน้าบ้านแล้วที่สำคัญเน้นโฟกัสหลังบ้านด้วยนะคือทุกอย่างหลังบ้านต้องดีที่สุดคือโรงแรมก็จะมีร้านอาหารด้วยมิล่าก็จะไปคุมสูตรเองเลยแล้วทำทุกอย่างทำทุกจานให้ดีที่สุดแล้วเข้าใจว่าอาหารอร่อยหน้าตาดีเดี๋ยวคนก็มาเองแต่ปรากฏว่าพอเราทำการตลาดไม่เป็นคือจบเลยค่ะอาจารย์
ใช่คุณจำไว้นะผมบอกได้เลยคีย์คือ การตลาด ต้องมาก่อน
สำคัญมาก
การ ถ้าคุณ เจ้าของถ้าคุณดูแลได้เรื่องเดียวคุณจะต้องดูแลเรื่องการตลาดเพราะว่าถ้าคุณไม่ดูแลเรื่องการตลาด
อือฮึใช่ใช่ จริง
คุณจะไม่มีคนอื่นจะถูกไล่ออกหมดเลย
อือฮึ
หมายความว่าลูกน้องคุณจะไม่มีงานทำเลยบัญชีไม่ต้องทำทั้งสิ้นแต่เมื่อไม่มีลูกค้าทุกคนถูกไล่ออกโดยรวมทั้งคุณด้วยคุณก็โดนไล่ออกเพราะว่าไม่มีลูกค้าก็เจ๊งกันธุรกิจหมดเพราะฉะนั้นการตลาดเรื่องสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ผมให้ราคาพิเศษถ้าเกิดใครอยากจะเรียนครับผมแนะนำเลยนะ
ใช่ อืม ใช่ อือฮึ ไม่มีเงินเข้าใช่
คนยอมจ่ายค่าธุรกิจเสียเจ๊งธุรกิจเป็นล้านเป็น10 ล้านไม่เคยเรียนเรื่องพวกนี้
ใช่ใช่ใช่อือฮึอือฮึ
ไปเรียนคอร์สเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน นะครับผมถ้าคุณมาโค้ชกับผมก็ครึ่งล้านอ่ะปีนี้ปลายปีนี้ก็1ล้าน
ค่าความไม่รู้แพงมากอาจารย์บอกเลย
ใช่ ถ้าใครไม่มีเวลามา coaching กับผมส่วนตัวนะครับถ้ามา
จริง
coaching กับผมส่วนตัวก็แนะนำเลย 490,000 บาทตอนนี้เหลือคนสุดท้ายเท่านั้นนะปลายปีนี้1ล้านบาทครับปลายปีเพราะฉะนั้น
อืม ว้าว
แต่ถ้าเกิดคุณ อย่าเพิ่งลงทุนในธุรกิจไปเรียนคอร์สนี้ก่อนผมให้การันตีการันตีคือ ถ้าไม่พอใจคืนเงินเลย ถ้าไม่พอใจคืนเงินเลยคอร์สเคยคอร์สออนไลน์ชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินราคานะครับตอนนี้นะครับจาก 50,000 บาทให้ 24,900 บาทนะครับ 24,900 บาทและเรื่องที่คุณต้องรู้ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ marketing
ใช่
ไปเรียน Content Marketing
อืม
2023 นะครับ Content Marketing 2023 คุณคอร์สนี้คุณต้องเรียนถ้าคุณไม่เรียนเคยเรียนใช่ไหม
เคยเรียนค่ะอันนี้ก็เรียนด้วยค่ะอาจารย์เพราะสำคัญมากถ้าไม่ได้เรียนมีล่าปิดธุรกิจไปแล้วแล้วมีหลายธุรกิจที่เป็นโรงแรมปิดตัวไปเยอะมากเพราะไม่รู้สิ่งนี้ใช่
ใช่คุณต้องเรียนทำเป็นแล้ว Content Marketing เพราะฉะนั้น
จริง
อ่ะถ้าใครเรียนแต่ละคอร์สนะครับคอร์สละ24,900 บาทนะครับ Content Marketing ก็ 24,900 บาทเป็นคอร์สใหญ่นะเป็นคอร์สใหญ่เรียนแล้วรู้เลยวิธีการวางตำแหน่งตัวเองวิธีการทำการตลาดนะครับแล้วก็ ทำการแบบถูกด้วยแบบไม่ต้องแบบใช้โซเชียลอะนะครับแบบใช้โซเชียลแบบไม่ต้องใช้เงินจ้างเอเจนซี่บางคนเสียตังค์จ้างเอเจนซี่เป็นโอ้โหแบบดูแล้วเสียเป็นหลายแสนนะแต่ว่าไม่ทำ
อือฮึ ใช่ มาก ใช่
คุณบอกคุณจะจ้างเขาตลอดชีวิตเหรอ
เขาไม่อินกับสินค้าเราเหมือนเราค่ะเราเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะอาจารย์
จริง จริงเขาไม่อย่างสิเขาก็ทำเป็นตามมีตามเกิดอะแล้วก็หายตัวไปเขาไม่การันตีขายของด้วย
ใช่ อือฮึ จริง ใช่
ผมการันตีให้คุณถ้าคุณไม่พอใจแล้วคุณเอาไปใช้ทุกอย่างแล้วแม่งขายไม่ได้จริงหรือว่าไม่ improve เลยไม่พัฒนาเลยไม่คุ้มเลยเว้ยเอาเงินคืนไปเลย
อืมว้าว
นะครับเพราะฉะ นั้นเนี่ยมีผมกล้าการันตีคนเดียว
ใช่
นี่เป็นคำพูดจากผมเลยนะคุณมีวิดีโอเป็นการันตีเพราะฉะนั้นผมเบี้ยวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ 24,900 บาทต่อคอร์สนะครับเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน และ Content Marketing นะครับ
จริงค่ะ อาจารย์ ราคาดีมาก
ถ้าเกิดอยากได้2คอร์สเลยมีราคาแพ็คคู่
มา
คือ 19,900 บาทครับ คอร์สละนะคอร์สละ 19,900 บาทก็2คอร์สก็ 39,800 บาทนะครับบอกทีมงานของผมเลยใครสนใจก็ เบอร์บัญชีนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานใส่ให้อยู่ที่นี่นะครับดีที่เพจนี้เลยแล้วก็ไปที่ LINE แอดนะครับ ส่งสลิปไปที่ LINE แอดบัณฑิตนะครับ @bundit สั่งเป็น credit card ได้เป็นบัตรเครดิตได้หรือว่าเป็นผ่อนชำระได้นะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากผมมั่นใจคุณไม่ต้องไปเรียน MBA อะไรที่ไหนแล้ว
จริง
ไม่ต้องคิดเลยนะครับเพราะว่า MBA กว่าจะจบ2ปีต้องไปหาทอไปเรียนที่ไหนแล้วก็จะไม่ได้ไอเดียแบบนี้ด้วยเพราะสิ่งที่ผมสอนมันปรับใช้กับยุคนี้ไม่ใช่ยุคที่แล้วนะครับยุค เพราะฉะนั้นรีบลงทะเบียนแล้วก็สอนให้คนเป็นเจ้าของไม่ใช่สอนให้คนไปเป็นพนักงานแบบเป็นผู้บริหารรับจ้างหนึ่งคนไม่ใช่นะคุณจะต้องคิดเรื่องการขายเข้าใจไหมผมตัวผมเองบัณฑิต
อืมใช่ใช่
อึ้งรังษีผมสร้างตัวมาจากไม่มีอะไรเลยจนมาเป็นพันล้าน เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ